สวัสดีมืนอวามาอัดคลิปในเบิ่งเนะาะสุ่ไปคล้ายข่าวกําลังเอาข่าวขึ้นลด ว่างหลายเจ็ดสันก็บ้างอำงามเ ได้ข่าวห้า,าก็น้องได้นันนะเนาะเพื่อนก็ต้องปวดข่าวห้าแต่ละสอบแต่ละสอบแบบเป็นรายไดมันผ่านรอ ได้เงี้แล้วกับบ้านได้